มันจะชนะดีๆไม่ได้เลยเหรอทีมนี้ทำไมต้องมีคอนเทนต์ให้เขาล้อได้ตลอดเลยดาร์วินนูนเยสโอ้โหล็อกหลบกองหลังอย่างเทพล็อกหลบประตูอย่างสวยครับยิงชนเสาโอ้โหดีที่ทีมยังเก็บชัยชนะมาได้ที่ห้าประตูต่อหนึ่งนะก็แฮปปี้กันไปทั้งแฟนบอลแล้วก็สมาชิกหน้าช่องครับก็สดชื่นกันไปยินดีด้วยสำหรับสมาชิกในครอบครัวของเราครับรับประกันว่าสดชื่นมากกว่าหน้าช่องแน่นอนตัวเน้นโมครับจบไปที่ห้าประตูต่อหนึ่งและก็อีกหนึ่งตัว วี ไอ พี ห้าดาวครับสายสูงอย่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับโอ้โหเรียกได้ว่าปิดจ็อบตั้งแต่สามสิบห้านาทีแรกปิดไฟนอนได้เลยไม่ต้องลุ้นเหนื่อยนะก็สดชื่นกันไปถึงสามเด้งสำหรับสมาชิกในครอบครัวก็ขอแสดงความยินดีด้วยนี่แหละครับอย่างที่บอกไว้ว่าในกลุ่มครอบครัวของเราได้สดชื่นมากกว่าหน้าช่องแน่นอนครับใครที่สนใจแนวทางดีๆแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นตัว วี ไอ พี ชุดโครงการรวมไปถึงกระทั่งบอลสดครับทางเข้าหน้าโปรไฟล์ใต้รูปเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับสมาชิกใหม่วันนี้ครับเข้ากลุ่มรับเสื้อกีฬาฟรีได้เลยครับเกรด player เลือกสโมสรได้อ่ะวันนี้ครับหนึ่งคู่ที่น่าสนใจ ให้มองไปที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับประจำสัปดาห์ที่สิบของฤดูกาลเป็นการพบกันระหว่างคริสตัลพาเลซครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับทีมอันดับที่หนึ่งของลีกโอ้โห ช้างขึ้นต้นไม้หรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกันยาวๆครับอ่ะมาดูผลงานของคริสตัลพาเลซกันบ้างครับห้านัดของพวกเขาในพรีเมียร์ลีกเก็บชัยชนะมาได้แค่เกมเดียวครับเสมอสองแพ้ไปสองและนัดล่าสุดครับบุกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันเอ้ยนิวคาสเซิลขออภัยด้วยบุกไปเยือนนิวคาสเซิลครับโดนนิวคาสเซิลตบมาที่สี่ประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหเรียกได้ว่าฟอร์มช่วงนี้ไม่เอาอะไรเลยทางฝั่งผู้เจ้าบ้านอย่างคริสตัลพาเลซทางฝั่งผู้มาเยือนของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับฟอร์มของพวกเขาตอนนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ร้อนแรงฤดูกาลนี้ยังไม่ปราชัยให้กับทีมได้ห้านัดหลังสุดครับแบ่งเป็นชนะสี่เสมอหนึ่งครับและนัดล่าสุดเปิดบ้านสอนมวยฟูแล่มมาที่สองประตูต่อศูนย์ครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาศึกมันเดย์ไนท์เรียกได้ว่าฟอร์มตอนนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ร้อนแรงครับมาดู head to head การเจอกันกันบ้างครับสามนัดหลังเป็นทางฝั่งของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับที่ทำได้ดีกว่าเก็บชัยชนะมาได้สามนัดติดต่อกันโดยไม่เสียประตูแม้แต่ประตูเดียวครับโอ้โหถ้าดูจากสถิติ head to head และฟอร์มชั่วโมงนี้ครับน้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือไปขวางครับท็อตแนมฮอสเปอร์วันนี้ครับสื่อต่างประเทศเปิดมาเปิดกำแพงมาที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เท่านั้นเองครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยถ้าดูจากฟอร์มตอนนี้สเปอร์อยู่ในความที่มั่นใจครับวันนี้แรงจูงใจของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับถ้าเก็บสามแต้มวันนี้ได้จะทิ้งห่างแมนซิตี้หนีห่างแมนซิตี้เป็นห้าแต้มทันทีครับโอ้โหเรียกได้ว่ายึดจ่าฝูงยาวๆเลยไปไปจนถึงสัปดาห์หน้าเลยก็ว่าได้วันนี้ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับมองไปที่ทีมเยือนอย่างไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์รับประกันสดชื่นแน่นอนตัวหน้าช่องวันนี้สำหรับท่านใดครับสนใจตัวเน้นตัว วี ไอ พี เพิ่มเติมสามารถเข้ามาติดตามผมได้ในกลุ่มครอบครัวทางเข้าหน้าโปรไฟล์ใต้รูปเข้ากลุ่มวันนี้รับเสื้อกีฬาเกรด player ฟรีได้เลยเลือกสโมสรได้ฝากไว้ด้วยครับวันนี้สเปอร์เจอชัยแน่นอนสวัสดีครับ